ขายบ้านเดี่ยวเขตเทศบาลอุดมศักดิ์ ตำบลสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เนื้อที่ สอง ไร่ หนึ่ง งาน หกสิบสอง ตารางวา บรรยากาศวิวเขา อยู่แถวแยกเจ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี มีรั้วรอบตัวบ้านติดถนนสองด้านอยู่ในเขตเทศบาลอุดมศักดิ์ห่างจากถนนสุขุมวิทประมาณ สอง กิโล บ้านสองชั้นขนาด สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำชั้นบน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำชั้นล่าง หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ แอร์สี่เครื่องระบบกล้องวงจรปิด แปด ตัวที่จอดรถ สี่ คันแยกต่างหากจากตัวบ้านด้านหน้าติดถนนฮวงจุ้ยดีหน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ด้านหลังวิวภูเขาบรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายปลูกสวนผลไม้นานาชนิดไว้รอบบ้าน มีสนามหญ้าที่ออกกำลังกายกลางแจ้งวัสดุก่อสร้างของ เอส ซี จี บ้านสร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขายเนื่องจากเกษียณอายุราชการต้องการกลับไปใช้ชีวิตที่ภูมิลำเนาบ้านเกิด เพื่อนบ้านเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่พักอาศัยอยู่ ขายในราคา ยี่สิบสี่ ล้าน สนใจติดต่อสอบถาม ศูนย์ แปด สาม เก้า แปด เจ็ด สี่ ห้า ห้า สอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องและทางเพจอสังหา อาร์พีเอ็ม ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ